สวัสดีครับผมหัวหน้าทอกนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทุกท่านว่าพรุ่งนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้สิ เดี๋ยวลงคลิปวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือลงนะครับ คนที่ผมอยากจะบอกว่า คนที่ อยู่แผนผสมหุ้นทวีนะครับ คนที่อยู่แผนผสมหุ้นทวีเนี่ย <coughs> ในช่วง ปลายพฤษภาต้นมิถุนาเนี่ยที่ ท่านเข้ามาเปลี่ยนแผนกบขนะครับ แล้วก็เลือกใช้แผนผสมหุ้นทวีเนี่ยท่านกลับไปถามตัวเองก่อนนะครับ ว่าท่านใช้แผนนี้เพราะอะไร ถ้าท่านใช้แผนนี้เพราะเชื่อตามผมนะครับ ผมจะบอกท่านว่าแผนนี้ ผมแนะนำให้ใช้เพื่ออะไร เพื่อว่าถ้าหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะได้มากกว่าแผนหลักนะครับ แต่ถ้าหุ้นตกนะครับ ส่วนที่ท่านปรับเพิ่มมา ท่านจะ มูลค่ามันจะหายไป พูดง่ายๆคือยอมขาดทุนนะครับ ยอมขาดทุนเพื่อให้หุ้นตกไปเรื่อยๆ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  จนมันถึงจุดสมมุติว่า 1,200 1,300 หรือว่าต่ำกว่าพันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนั้นแหละท่านค่อยเปลี่ยนแผนครั้งที่ 2 ที่ 3เนี่ยไปเป็นหุ้นนะครับ เพื่อรอมันขึ้นนะครับ แล้วท่านก็จะเวลาหุ้นขึ้นนะท่านก็จะได้ส่วน ที่เป็น ผลตอบแทนที่มันมากขึ้นมานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมบอกให้นะครับว่าสำหรับคนที่อยู่แผนผสมหุ้นทวีนะครับ ท่านรออย่างเดียว ท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้าหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ท่านจะได้นิดเดียวแต่มากกว่าแผนหลักนิดเดียวนะครับ แต่ถ้าหุ้นตกนะครับ แล้วพอท่านเปลี่ยนแผน แล้วพอมันขึ้นท่านก็จะได้เยอะมากๆนะครับ แผนผสมหุ้นทวีนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ไม่ต้องดูไม่ต้องสนใจหุ้นนะครับ มันจะขึ้นหรือมันจะลงก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับคนที่บอกเฮ้ยแผนผสมหุ้นทวี หุ้นตกเสียเยอะไปอยู่ตลาดเงิน อันนั้นผมก็จะบอกท่านว่า คนที่เขาไปอยู่ตลาดเงิน หรือตราสารหนี้หรือแผนอะไรก็แล้วแต่ นั่นเพราะเขามีความรู้ เขามั่นใจว่าหุ้นตกแน่ๆนะครับ เขาถึงเลือกใช้วิธีนี้ แล้วพอหุ้นตกมูลค่าเขาไม่หายนะครับ ยังคงอยู่ แต่ ถ้าท่านเชื่อผม ผมบอกว่าผมไม่รู้ ผมไม่ใช่ผู้ชำนาญการเรื่องหุ้นนะครับ ผมคิดขึ้นว่า ตกเบ็ดเราต้องใส่เหยื่อนะครับ เราจะใส่เบ็ดเปล่าปลาก็คงไม่กินนะครับ ดังนั้นเนี่ยยอมที่จะขาดทุนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อสร้างผลกำไรที่มากขึ้นนะครับ ถามคำเดียวว่าถ้าหุ้นขึ้น ท่านจะได้อะไรนะครับ ถ้าหุ้นตกท่านจะได้อะไรนะครับ ตอบตัวเองคิดตามที่ผมพูดนะครับ ยังไงนะครับ คนตอนนี้คนที่อยู่แผนหลักแผนผสมหุ้นทวีนะครับ กรณีหุ้นลงยิ้มครับ ยิ้มแล้วศึกษาข้อมูลเตรียมตัวกระโดดครับ เตรียมตัวกระโดด แต่เมื่อไหร่ผมไม่รู้นะครับ เอาไว้ใกล้ๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับผมนะครับหัวหน้าทอกเหลืออีกแค่ครั้งเดียวนะครับ ผมขออนุญาตกลับไปตั้งใจทำงาน ในส่วนของผมก่อนนะครับ แล้วว่างๆเราก็จะกลับมาพบกันนะครับผมขอบคุณมากครับ